สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาค่ะ มาค่ะ วันนี้มาเที่ยวกาดสาวน้อยกับป้าแม้วนะคะ <laughs> มาเที่ยวกาดสาวน้อยกับป้าแม้วเนอะ มาดูนะคะ ชีวิตที่เร่งรีบทุกคน กาดสาวน้อยบ้านป้าแม้วอีกแล้ว นะคะ วันนี้ป้าแม้วก็มีบุญทุกคน ได้รับความอนุเคราะห์จากน้องคนไทยนะคะ นี่เลย มีของมาให้ป้าด้วย มารับแต่เช้าเลยนะคะ พริกสวนเขาปลูกเองนะคะ ป้าจะมาตำป่น <laughs> จะมาตำป่นเห็ดนะคะ นี่เขาปลูกเองค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้แถมมาให้ด้วย หน่อไม้นี่มาจากเมืองจีนแน่เลยทุกคน ภาษาจีนติดนะคะ เขาให้มา แล้วก็มีต้นขึ้นช่ายยักษ์นะคะ เซเลอรี่เนาะ แล้วก็อันนี้เขาปลูกเองนะคะ อันนี้เขาปลูกเองมันเป็นแขนงคะน้าค่ะทุกคน แล้วก็ผักชีหอม เอ๊ะ ผักชีลาวนะคะ แล้วก็มี มีคะน้าสองอย่างนะคะ รถ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีรถไฟที่ป้าเคยมาบ่อยๆเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าป้ายังไม่เคยถ่าย
Le train S soixante et un à destination de Fleurus via Charleroi Central de sept heures quarante-sept, voie six. Ce train s'arrête à Romilly, Flawinne, Floreffe, Franière, Moustier, Jemeppe-sur-Sambre, Auvelais, Tabigny, Ezo, Farciennes, Le Cantenaire, Châtelet, Couillet, Charleroi Central, Charleroi-Ouest, Loc-Mansart et Fleurus.
ป้าไม่เคยถ่าย ฝั่งนี้สักทีนะคะ เจ็ดโมงสี่สิบสี่ นาทีนะคะ ป้ามา ป้าออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงสิบนาทีมาคอยน้องเนาะ
Les voyageurs à destination de Farciennes ne peuvent pas embarquer dans la dernière voiture, zone A.
ค่ะ
Les places de première classe se trouvent dans les premières, troisième, quatrième et dernière voitures.
ตลาดสาวน้อยบ้านป้าแมวเองทุกค น
Les places pour les voyageurs à mobilité réduite et l'espace vélo se trouvent dans les premières et quatrièmes voitures.
ตรงนี้จอดนานเลย จอดนาน เลย อันนี้แค่น้ำมิวนะคะ เอ่อ สายอื่นไปแล้ว ป้าลืมไปอยู่ตรงกลางเนาะ อันนั้นสายยาวเลยนะคะ จะไปลักเซมเบิร์กแน่เลยทุกคน เอ่อ หัวไปถึงไหนแล้ว <laughs> นะคะ แต่ป้ามาจับตรงนี้เนาะ ทุกคนป้ามาผิดที่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ อืม ป้าอยากจะอวดของเฉยๆหรอก วันนี้ป้าได้กินอะไรนะคะ ของเต็มตู้ทุกคน อืม ฟักแม้วก็มีอยู่นะคะ ฟักทอง ของปลอดสารทั้งนั้น ฟักแม้วก็ปลูกเอง ฟักทองก็ชาวบ้านปลูกที่นี่เนาะทุกคนเนาะ เขามาขายให้ป้าถูกๆเลยนะคะ อืม ที่นี่เลยค่ะ กาดสาวน้อยบ้านป้าแม้ว ตรงปกนะคะ ตรงปกค่ะ <laughs> นี่เลย ทุกคน ดีใจกับป้าเนาะ อันนี้ก็ได้มื้อหนึ่งแล้วเนี่ย ผัด ผัดผัก จะทำราดหน้าก็ได้นะคะ มีมีเส้นอ่า เส้นจันทร์อยู่ แล้วก็มีแผ่นที่เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะทุกคน แผ่นบางๆอะค่ะอย่าเอ่อที่เป็นกลมๆอะเอามาลวกก็มาผัดราดหน้าได้นะคะ ราดหน้าหรือซีอิ๊วก็ได้นะคะ หรือจะแกงอ่อมก็มีผัก ผักชีนะคะ ผักช
Voie sept, le train F soixante et un à destination de Jambes de sept heures quarante-neuf, voie sept.
ี อันนี้คือสลัดทุกคน น้องก็ซื้อมาก็กินไม่หมด เดี๋ยวข้างในมันก็ยังสดใสนะ
Les places de première classe se trouvent dans les premières, troisième, quatrième et dernière voitures.
คะ เขาก็ให้เอาไว้จิ้มป่นได้นะคะทุก คน ข้างในก็สดใส
Les places pour les voyageurs à mobilité réduite
ของที่นี่ มันจะอยู่ได้นานค่ะ แต่ป้าก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ
et l'espace vélo se trouvent dans les troisième et dernières voitures.
ไม่ค่อยกิน ป้าจะเลี่ยง อันนั้นคือ celery ทุกคน celery รถไฟก็จะเยอะแยะมากมายนะ คะ
Voie dix, le train I C à destination de Luxembourg via Arlon de sept heures quarante-sept, voie dix.
ทั้ง
Ce train s'arrête à Ciney, Barnois, Rocheforge-Gemel, Libramont, Marbois, Arlon et Luxembourg.
ทั้งเข้าทั้งออก ฝั่งโน้นก็ออกนะคะ ออก ออกจากสถานี
Les places de première classe se trouvent dans la troisième voiture, les places pour les voyageurs à mobilité réduite
ป้าป้าเลือก ที่ <laughs> เลือกที่ผิด กัดสาวน้อยบ้านป้าแมว เล่เข้ามา
et l'espace vélo se trouvent dans la deuxième voiture.
เล่เข้ามา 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 เล่เข้ามาค่ะ ออกแล้วนะคะ เราก็ไม่เห็นว่าคนขึ้นยังไงอยู่ฝั่งโน้น <laughs> ป้ามาผิดที่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝั่งนี้ก็จะออกทุกคน ฝั่งนี้ก็ออกแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็ออก ฝั่งโน้นก็ออก ฝั่ง ฝั่งโน้น ฝั่งซ้ายมือไปชลาลั่วทุกคน ฝั่งนี้ป้าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้น่าจะไปชลาลั่ว อันนี้ก็สายไม่ ไม่ยาวค่ะทุกคน มีแค่สอง สอง สามค่ะ สาม booking ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ คนก็จะคอยกัน ขอบคุณนะคะ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาทีนะคะ เจ็ดโมงสี่สิบแปดนาที กัดสาวน้อยบ้านป้าแมว เล่กันเข้ามา เล่กันเข้ามา มาเลือกรื้อซื้อหาค่ะทุกคน <laughs> พริกนะคะ <laughs> มีพริก <laughs> มาดาม มาดามจะมองป้าทุกคน มีพริกนะคะ บำบูไม่ไผ่นะคะ เอานาง นางกลัวกล้อง ดีแล้ว มันเป็นที่ของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
Voie huit, le train L à destination de Libramont via Dinant de sept heures cinquante-deux, voie huit.
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
Ce train s'arrête à Jambes, Lustin, Godinne, Yvoir, Dinant, Anseremme, Jean Boncel, Houyet, Beauraing, Gedinne, Grèves, Carlsbourg, Paliseul, Bertry et Libramont. Les places de première classe se trouvent dans les premières et dernières voitures. Les places pour les voyageurs à mobilité réduite et l'espace vélo se trouvent dans la dernière voiture située en zone B.
ไปแล้ว